บังคับไม่ได้ว่า ตายจากอัตภาพนี้แล้วให้ไปเกิดเป็นนั้นเป็นนี้นี้บังคับไม่ได้ เพราะวิบากกรรมเหนืออำนาจของใจ กรรมดีกรรมชั่วมีอำนาจมากไม่มีอะไรเกินกรรมดีกรรมชั่วในแดนโลกธาตุนี้ กรรมดีพาให้ไปดีโดยถ่ายเดียวไม่มีใครบังคับได้ กรรมชั่วจะ คนใดทำลงไปแล้วจะพาให้ ไปทางชั่วเช่นตกนรกหมกไหม้ประเภทต่างๆสถานที่ต่างๆไม่มีใครบังคับได้กรรมอำนาจแห่งกรรมนี้บังคับเองเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ระมัดระวัง การทำชั่วยาวความอยากความทะเยอทะยานนี้พาทำ ถ้าทำลงไปแล้วผลนั้นจะเป็นของเราความอยากความทะเยอทะยานนี้เป็นสื่อเป็นทางที่ให้เราทำความชั่ว เมื่อเราทำตามมันลงไปโดยไม่มีธรรมเป็นเครื่องหักห้ามกั้นกลางไว้แล้วผลจะเป็นความชั่วขึ้นมาผลเป็นความชั่วขึ้นมาเข้ามาติดที่ใจดวงนี้แหละใจดวงที่ไม่ตายนี่เอง แล้วก็พาให้ไปเกิดเป็นเปรตเป็นผีตกนรกอเวจี ไม่มีประมาณตามอำนาจแห่งกรรมนั้นของแต่ละสัตว์แต่ละบุคคล